สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้แม่น้อยได้หยังจ้ามื้อนี้ได้อั่น นี่จ้ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวพี่น้องจ้าเฮ็ดแม่ฮ้อนใหม่ๆเลยค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยวใส่ตีนไก่ ใส่หมูกระดูกหมูเนาะค่ะเนาะ ลืมใส่ผักหอมพี่น้อง หอมจักหน่อย แม่น้อยก็สิมีผักเนี่ยจ้ะผักกินเนาะค่ะเนาะก็สิมีจ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง ลาดิเซียนเนาะค่ะเนาะหรือว่าแรดดิดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไอ้บักไอ้แตงดอง แล้วก็ไอ้ปาปริก้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ถั่วงอกเนาะค่ะเนาะมาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกัน มื้อนี้คิดอยากกินจ้ะมึงแม่น้อยเฮ็ดหม้อบักแยงพี่น้องมึง น้ำเงี้ยว มึงขนมจีนแม่น้อย กินบ่เบิดแม่น้อยก็สิใส่ซองแข็งไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่ซองแข็ง มาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกัน โอ้ยเฮียโอ้ย นี่แหละค่ะมีกระพักขางขางเคียงเคียงข้างเนาะค่ะเนาะ เคียงข้าง มาจ้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเพื่อนๆสุขสุขคนแซ่บแซ่บพี่น้องน้ำ น้ำเงี้ยว นัวพี่น้องนัวนัว ใส่ตีนไก่ ไปซื้อน้ำยา น้ำยาน้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวร้านไทยเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าจะมีขาย สามซองเจ็ดยูโรแปดยูโรพี่น้อง กินข้าวมีไงโอ้ย จักสิเอามือหรือสิเอาซ้อนนะพี่น้องเอ้ย ลองมือก่อนมือก่อนนะ มันห่อนไหม นี่จ้ะ นี่ นี่ หอม หอมกระเทียมเจียว และดิ อืมจับมือ อืม จับหน่อยมาเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำหลายๆสดพี่น้อง อืม ใส่บักเคี้ยวหลายๆสมนัว แซ่บแซ่บพี่น้องนะ แซ่บ หวาน แกงดอง
Wir haben uns getrennt. Das Team hatte einen Fall, ich habe meinen Tod vorgetäuscht, bei Dauer des Regens.
อืมแซ่บพี่น้อง อืม แตงดองก็แซ่บ
Das bestimme ich selbst. Du kannst dich doch
อืม
beschweren. Ich habe meinen Job gemacht.
แซ่บ
Du bist noch am Leben. Ein Mann, der respektiert wird.
ตีนไก่โค้ง
Rumlaufen, hast einen hübschen Sohn. Es war ein guter Job.
อื ม ไก่จะเปรี้ยวดี
Wenn man so sehen will, schon.
แม่น้อยผัดซะก่อนนะจ๊ะเครื่องมันผัดให้มันหอมเลย
Ich hätte dich auch ertränken können nach der Geburt.
เจียวกระเทียม หัวแดงว่า หอมใหญ่หอมหัวแดงมาจากบ้านเฮา ทุบเจียวเลย มันหอมซะก่อนแล้วก็เอาหมูลงแต่ว่าแม่น้อยไม่ได้เอาหมูสับแม่น้อยเอาไก่สับไก่บ้านสับ อืม ครับ แซ่บกับพี่น้องเอ้ย นัวไหม มีไก่บ้านพร้อม อืมหวาน อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแห้ง